สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันใน EP 10 เท่าไหร่เอ่ย <laughs> ไลฟ์จนลืมแล้วอะ มาเจอกันใน EP 13 วันนี้ค่ะ เกี่ยวกับข้อมูลของmoomallนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือว่าผู้ประกอบการธุรกิจบริการแบบไหนนะคะ ที่สามารถเอามาเข้าร่วมกับmoomallได้ และเมื่อเราเข้าร่วมกับmoomallแล้วเนี่ย เจ้าของธุรกิจเจ้าของงานบริการจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะอ่ะเกริ่นนำก่อนนะคะว่าธุรกิจmoomallคือธุรกิจอะไรนะจ๊ะธุรกิจmoomallคือธุรกิจแบบแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ ที่ เอามาโหลดติดตั้งบนมือถือนะคะ แล้วในแพลตฟอร์มนี้จะมีงานบริการ มีสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสุขภาพความงามแม่และเด็กสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกี่ยวกับของใช้ภายในบ้าน สินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วอีกหนึ่งหมวดหมู่ค่ะ ที่moomallเขามีนั่นก็คือธุรกิจงานบริการ ซึ่งตอนนี้นะคะmoomallกำลังจะเปิดให้โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งบนมือถือแล้วก็ใช้ ให้เกิดความสะดวกสบายและสร้างเป็นธุรกิจได้นะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะวันนี้คือมาเล่าเพื่อให้ผู้ประกอบการที่เป็นงานบริการเลยนะ ที่คุณสนใจนะคะ จะหาอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้เนาะเพราะตอนนี้เราเจอปัญหาในเรื่องของโควิดใช่ไหมก็คือคนไม่ค่อยออกจากบ้านนะคะ ธุรกิจงานบริการของเรายอดขายตก แต่มันมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สวัสดีค่ะที่รักพ่อรักเอามาแล้วนะคะ <laughs> FC หลั่งไหลมาแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไปอ่ะใครมาย้อนหลังนะ ใครมาช้าก็มาฟังย้อนหลังนะคะ เพราะว่าจะเก็บคลิปนี้ไว้เนาะ วันนี้เจ้าของธุรกิจบริการต่างๆนะคะ เราอาจจะเจอประสบปัญหาในเรื่องของลูกค้ามาน้อยลง ช่องทางการขายสินค้าของเรา ทำให้ลูกค้าของเราอ่ะมีทางเลือกเยอะนะคะ เราเปิดร้านเราตั้งอยู่ที่เดิมเนี่ย เรารอลูกค้ากลุ่มเดิมที่เดินเข้ามาหาเราเนี่ย บางทีเขาอาจจะมาเดือนนี้ แล้วก็ปีหน้านู่นกว่าจะมาอีก วันนี้อีกหนึ่งช่องทางที่จะเปิดกระเป๋ารับเงินของคุณนะ ธุรกิจของคุณนะคะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่อยู่บนโลกออนไลน์ แล้วเป็นธุรกิจที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยนะคะ เปิดช่องทางการทำเงินร่วมกับmoomallนะคะ วันนี้มันง่ายมากกับการที่เข้ามาร่วมmoomallเข้ามาร่วมอย่างไรแล้วเจ้าของธุรกิจจะได้อะไรนะคะ ตอนนี้เป็นเรื่องของเฟสแรกนะ เดี๋ยวเล่าให้เจ้าของธุรกิจฟังก่อนนะคะ ในเฟสแรกเนี่ยmoomallเขาเปิดให้เจ้าของธุรกิจอะไรบ้างที่เข้ามาร่วมในแอปพลิเคชันได้นะคะ ก็คือนะคะ เป็นงานบริการทั้งหมดเลยนะ เป็นงานบริการทั้งหมดเลย แล้วงานบริการเนี้ยเน้นตลาดระดับกลางถึงตลาดระดับบนก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง ธุรกิจอะไรบ้างที่เข้าร่วมกับmoomallได้นะคะ อันที่หนึ่งนะ ธุรกิจร้านอาหาร อันที่สองธุรกิจนวดสปานะคะ อันที่สามร้านทำผมร้านซาลอนนะคะ ที่มีคลาสมีชื่อเสียงในจังหวัดนั้นๆหน่อยนะคะ มีพื้นที่นั่งพัก มี แอร์ มีห้องรับรองอ่ะดูสวยงามนะคะ อันที่ 4 คือธุรกิจฟิตเนสนะคะฟิตเนสที่มีคนเข้าไปใช้ประจำอันนี้เข้าร่วมกับ moomall ได้นะร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟที่มีพื้นที่สำหรับคนนั่งมีห้องแอร์ไม่ใช่แค่ขายกาแฟแบบเดินเข้ามาซื้อแล้วก็ take แก้วกลับบ้านเงี้ยไม่ใช่นะคะต้องมีแบบมีห้องประชุมด้วยมีห้องนั่งกินด้วยมีขนมเค้กด้วยอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็ ธุรกิจ car care ธุรกิจล้างรถนะคะที่ครบวงจรนะธุรกิจโรงแรมนะคะโรงแรมเน้น3ดาวขึ้นไปนะคะราคาหลักพันอย่างเงี้ยได้รีสอร์ทเงี้ยได้นะคะบรรยากาศที่ดูดีหน่อยนะคะธุรกิจสนามกอล์ฟเอาเข้าร่วม moomall ได้นะคะอ่ะมีหลายธุรกิจมากแต่นี้คือเฟสแรกนะที่เขาเปิดนะเราลองดูว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรนะคะแล้วธุรกิจเราเนี่ยสามารถที่จะเอาเข้าได้ไหมนะอ่ะต่อไปนะคะก็จะมีอันที่9นะคะสถาน ศึกษา โรงเรียนเอกชนนะคะโรงเรียนพิเศษโรงเรียนสอนดนตรีโรงเรียนสอนโยคะโรงเรียน สอนเต้นสอนร้องเพลงอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคลินิกเสริมความงามนะคะคลินิกศัลยกรรมคลินิกเสริมความงามอ่ะคลินิกทันตกรรมอย่างเงี้ยได้หมดคลินิกหมอคลินิกหมาคลินิกสัตว์ได้หมดนะคะที่เป็นเอกชนนะรัฐบาลไม่ได้นะจ๊ะต่อไปนะคะเป็นร้านชานมไข่มุกชื่อดังในจังหวัดนะคะถ้าเราเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกที่มีพื้นที่นั่งมีห้องแอร์มีห้องรับรองมีที่คุยกันมีโต๊ะอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยเข้าได้แต่ถ้าเป็นร้านชานมไข่มุกที่เปิดหน้าร้านเฉยๆลูกค้าเดินเข้ามาซื้อแก้วแล้ว take กลับบ้านอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้นะคะแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดอันเนี้ยเข้าได้นะคะร้านขายยาชื่อดังในชุมชนเรามีแอร์นะมี ยา ที่ขายหลากหลายไม่ใช่ร้านขายยาเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเป็นร้านขายยาที่แบบดูดีในจังหวัดเราเป็นร้านใหญ่ในจังหวัดเรามีชื่อเสียงอย่างเงี้ยได้นะคะสถานที่ท่องเที่ยวงานสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอย่างเช่นมาถึงจังหวัดนี้ไม่มาไม่ได้อย่างเงี้ยและสถานที่ท่องเที่ยวนั้นมีการเก็บบัตรอย่างเช่นสวนน้ำสวนสัตว์เอกชนอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์อันเนี้ยเข้าได้ธุรกิจบริการโรงพยาบาลสัตว์เข้าได้โรงหนังนะคะร้านขายยางได้ร้านยางบริการเปลี่ยนยาง เช็ครถ ซ่อมรถอย่างเงี้ยครบวงจรอย่างเงี้ยได้นะคะ ต่อไปร้านเบเกอรี่นะคะร้านเบเกอรี่เข้าได้นะสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียงแบบนี้ได้เป็นร้านค้าอย่างเงี้ยมาถึงจังหวัดนี้ปุ๊บอ่ะเป็นร้านค้าโอท็อปที่เป็นผลิตภัณฑ์ประจำจังหวัดของเรา มีชื่อเสียงใครมาจังหวัดเราก็ต้องเข้าร้านนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยเข้าได้นะคะต่อไปเป็นร้านแต่งรถนะคะร้านแต่งรถที่เป็นของเราเอง แต่งรถมอเตอร์ไซค์แต่งรถยนต์อุปกรณ์ตกแต่งรถอย่างเงี้ยได้อันนี้คืองานบริการนะแล้วก็อู่ซ่อมรถได้นะคะอู่ซ่อมรถได้ร้านเฟอร์นิเจอร์ได้ร้านเครื่องเขียนนะร้านตัดแต่งขนสุนัขอย่างเงี้ยได้นะคะเครื่องประดับจิวเวลรี่เนี่ยเข้าได้นี่คืองานบริการนะ ลีมูซีนรถเช่าเช่ารถตู้เช่ารถ เขาเรียกว่าอะไรอะที่เช่ารถอะแล้วไปที่โน่นที่นั่นอย่างเงี้ยร้านเช่ารถหรูเงี้ยลิมูซีนอันเนี้ยได้นะคะ ปั๊มน้ำมันนะคะใครดิวได้ดิวเลยนะคะ ร้านเช่ารถนะคะร้านเช่ารถตู้ร้านเช่ารถไปขับไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ร้านไอติมที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเราเป็นร้านที่นั่งชิลๆสบายๆมีดนตรีฟังเป็นที่นั่งรวมของผู้คนอย่างเงี้ยได้นะคะอันเนี้ย บริษัททัวร์นะคะร้าน wedding studio นะร้านถ่ายภาพร้านบริการถ่ายภาพร้าน wedding studio อย่างเงี้ยเข้าได้นะคะคลินิกกายภาพบำบัดเงี้ยก็เข้าได้นะศูนย์บริการรถยี่ห้อต่างๆนะคะที่ดิวตรงแต่ละศูนย์อย่างเงี้ยอย่างของชลบุรีตอนนี้เขาก็ดิวเรียบร้อยแล้วทำสัญญาแล้วก็จะมีของมิตซูบิชิ นะคะศูนย์ซ่อมรถศูนย์บริการรถอย่างเงี้ยได้นะคะ โรงเรียนสอนพิเศษต่างๆนะคะที่เป็นเอกชนได้หมดนะคะร้านรับสกรีนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยได้หมดนะคะอันนี้ก็คือข่าวดีของเจ้าของธุรกิจนะในยุคแบบนี้นะคะถ้าคุณอยากจะเปิดหน้าน้ำเปิดร้านบนธุรกิจออนไลน์นะคะสามารถติดต่อขอข้อมูลนะคะกับคนที่เขาทำmoomallอยู่แล้วก็คือรุ่นไพโอเนียรุ่นบุกเบิกค่ะเขาก็จะมีข้อมูลเนาะว่าร้านค้าที่จะเข้าร่วมกับmoomallเนี่ยนะคะแบบไหนนะคะติดต่อโดยตรงกับคนที่เขาทำmoomallอยู่แล้วรุ่นไพโอเนียได้เลยนะเงื่อนไขนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เงื่อนไขก็คือว่าการที่เอาร้านเข้าร่วมกับmoomallเนี่ยนะคะก็จะมี GP นะ GP ก็คือส่วนแบ่งกำไรที่ร้านนะคะ ยินดีแบ่งให้กับmoomallนะคะแล้วmoomallก็จะเอากำไรตรงนี้นะคะมาประมวลผลนะคะเป็นค่าตอบแทนให้กับสมาชิกเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ผู้ประกอบการได้อะไรบ้างนะคะผู้ประกอบการได้อะไรบ้างนะคะอย่างร้านค้านี่นะถ้าคุณมาดิวกับmoomallนะคะคุณเอาร้านเข้าmoomallนะคะสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของร้านเลยก็คือว่านะคะเดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าของร้านได้อะไร เจ้าของร้านได้อะไรก็คือว่าร้านของคุณธุรกิจบริการของคุณเนี่ยนะคะจะอยู่บนมือถือซึ่งจะมีสมาชิกของmoomallนับแสนนับล้านคนนะคะที่เขาเห็น แล้วมีการโฆษณาแฝงอยู่ในแอปพลิเคชันเนี้ยนะคะธุรกิจของคุณจะมีชื่อเสียงจะเป็นที่รู้จักจากที่เคยรู้จักแค่ในวงแคบๆในพื้นที่บ้านของเราในพื้นที่จังหวัดของเรากลายเป็นรู้จักทั่วประเทศนะคะแล้วเวลาสมาชิกmoomallเขาเดินทางไปแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะยกมือถือขึ้นมาและค้นหาว่ามีร้านค้าอะไรงานบริการอะไรที่อยู่ในแอปmoomallแล้วเขาจะเลือกใช้บริการนั้น นะคะมันเป็นการทำตลาดแบบแฝงซึ่งmoomallจะทำให้หมดถ้าหากว่าร้านเราได้รับการบริการได้รับการพิจารณาจากmoomall moomallก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้นะคะจะมาถ่ายภาพให้นะคะแล้วก็ทำการโปรโมททางสื่อโซเชียลต่างๆในแอปพลิเคชันในช่องของmoomall Channel ให้นะคะ คุณจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ไม่เคยรู้จัก อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่อ้อยอย่างเงี้ย พี่อ้อยไปจังหวัดกาญจนบุรี พี่อ้อยอยากจะไปกินข้าวตอนเย็น ก็จะค้นในแอปพลิเคชัน moomall แล้วว่ามีร้านอะไรที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีที่เข้าร่วม แล้วเราอยู่ใกล้พื้นที่ไหน เราในฐานะเป็น pacer ของ moomall เราก็จะเลือกใช้บริการเฉพาะร้านที่อยู่ใน moomall เนี่ยคุณจะได้ลูกค้าใหม่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่แค่จังหวัดของตัวเอง ไม่ใช่แค่อยู่ในวงแคบของตัวเอง ก็คือจะได้แบบลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ อีกอันนึงนะคะ อีกอันนึงที่มันเจ๋งมากนั่นก็คือว่า เดิมลูกค้าเก่าของร้านค้ายกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าพี่อ้อยเนี่ยมีโรงแรมอยู่นะคะ แล้วพี่อ้อยเอาโรงแรมของพี่อ้อยเนี่ยเข้าไปร่วมกับ moomall เมื่อก่อนลูกค้าที่เข้ามาพักโรงแรม เดินทางมาจากต่างจังหวัดเดินทางมาจากไหนไม่รู้นะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนสมมุติว่านะคะ ลูกค้าเดินเข้ามาพักในโรงแรม เดือนนี้ทั้งเดือน100คน 100 คนเนี่ย พักในโรงแรม สมมุติโรงแรมพี่อ้อยคืนละ990อย่างเงี้ย มา100คนพี่อ้อยก็ได้990คูณ100คน แล้วก็ไม่รู้ว่า100คนเนี่ยจะกลับมาใช้บริการที่โรงแรมพี่อ้อยอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อาจจะมาเดือนหน้าปีหน้าอีก3ปีก็มาอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันไม่รู้ และเราได้ รายได้แค่ครั้งเดียวจบ และเราก็ไม่รู้ว่าพอลูกค้ากลับไป100คนจะมีการแนะนำบอกต่อหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ คือรายได้มันเข้ามาครั้งเดียวมันจบอะมันหายไปเลยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอาโรงแรมเข้าร่วมกับ moomall สมมติพี่อ้อยเอาโรงแรมพี่อ้อยเข้าร่วมกับ moomall นะคะ จะมีคนรู้จักแล้วเฮ้ยเดินทางมาจังหวัดลำปางโรงแรมนี้ว่าน่าสนใจแล้วก็อยู่ใน moomall ด้วยเข้ามาใช้ คุณจะได้ลูกค้าใหม่ที่เป็นสมาชิกของ moomall ทั้งหมด นับล้านล้านคน อันที่หนึ่งแล้วนะ ต่อที่สองค่ะ ลูกค้าเก่า100คนของคุณนั่นแหละ จะกลายเป็นสินทรัพย์โดยอัตโนมัติ เป็นสินทรัพย์แบบไหนล่ะ ยกตัวอย่างวันนี้พี่อ้อยเอาของพี่อ้อยเข้า moomall นะคะ ลูกค้า100คนที่เดินเข้ามาในเดือนนี้นะคะ พี่อ้อยก็บอกลูกค้าว่า ลูกค้าคะตอนนี้โรงแรมของพี่อ้อยนะคะ เข้าร่วมกับแอปพลิเคชัน moomall ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินสดนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชัน moomall เลยนะคะอ่ะโหลดแอปฟรีด้วยค่ะ โหลดแอปนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าโหลดแอปแล้วจ่ายผ่านแอปเดี๋ยวลดค่าโรงแรมให้ 5% ค่ะ ลูกค้าทั้ง100คนในเดือนนี้นะคะ โหลดแอปพลิเคชัน moomall ติดตั้งบนมือถือปุ๊บ จ่ายค่าโรงแรมผ่านมือถือปุ๊บนะคะ ทันทีที่เขาโหลดแอปพลิเคชันใช้ค่ะ เขาจะกลายเป็นสินทรัพย์ของโรงแรมพี่อ้อยอัตโนมัติไปตลอดชีวิตเลยค่ะทุกคน สิ่งที่มันเลิศและดีงามแบบนี้อ่ะ คือ moomall เขาแบบช่วยเหลือผู้ประกอบการมากเลยนะ พี่อ้อยจะได้อะไร โรงแรมจะได้อะไร หลังจากที่ลูกค้าจ่ายผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ลูกค้าไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมเลย แค่โหลดแอปมาใช้ ลูกค้าก็จ่ายผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รายได้ตรงนี้นะคะ ก็จะเข้าที่บริษัท moomall นะคะ แล้วอีก3วัน moomall ก็จะโอนมาให้ที่โรงแรมพี่อ้อย นะคะทีนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คืออะไรนะคะพี่อ้อยก็จะบอกลูกค้าว่าลูกค้าคะชำระผ่านแอปพลิเคชัน moomall เลยนะคะเดี๋ยวลดค่าโรงแรมให้จาก990 บาทเหลือ900 บาทถ้วนค่ะลดให้ลูกค้าไปละนะคะเสร็จแล้วบอกลูกค้าว่าเนี่ยถ้ากลับไปบ้านนะคะลูกค้าลองเอาแอปเปิดขึ้นมานะในแอปจะมีสินค้าบริการต่างๆเยอะมากเลยอยากไปกินพิซซ่านะคะจ่ายผ่านแอปได้เลยนะอยากไปพักโรงแรมอื่นอยากไปกินกาแฟ หรือไปสถานที่ล้างรถไปงานบริการอะไรนะคะ search ในแอปเลยนะคะมีหมดเลยจะซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องแชมพูยาสีฟันในแอปมีหมดเลยค่ะกลับบ้านลองไปดูนะคะ ทันทีที่ลูกค้ากลับบ้านค่ะ ลูกค้าไปใช้บริการที่ร้านนวดนะคะลูกค้ากลับไปใช้บริการร้านอาหาร ลูกค้าไปเข้านวดสปาลูกค้าไปซื้อมาม่ายาสีฟันปลากระป๋องจากในแอป ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้วที่เขาใช้ค่ะทุกยอดการใช้จ่ายของลูกค้า100คนนั้นใน1เดือนค่ะ แต้มคะแนนจะขึ้นมาหาเจ้าของโรงแรมค่ะสมมุติว่า100คนนั้นนะคะกลับไปบ้านนะคะซื้ออาหารข้าวสารอาหารแห้งของเขาหมดนะคะสมมุตินะคะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะ100คนกลับไปบ้านนะคะใช้ซื้อสินค้าในแอปพลิเคชันนะคะคนละ100แต้มนะคะ รวมแต้มทั้งหมด 1,000 แต้มนะคะ moomall จ่ายค่าการตลาดที่โรงแรมทำการประชาสัมพันธ์ให้ 90% จากแต้มนะคะ100 คนนะคะใช้คนละ100แต้มเขาไปใช้ของเขาแล้วนะคะได้ 10,000 แต้มนะคะบริษัทจ่ายให้คุณ 90% นะคะเท่ากับ 9,000 แต้มคูณแต้มละ4บาท35 ตังค์ คูณ100 คนนะคะกลับไปบ้านนะคะคูณ100เท่ากับ 10,000 แต้มนะคะคูณ 90% นะคะ คูณ 90% ได้ 9,000 นะคะคูณ 4.35 บาทนะคะ โรงแรมนะคะได้ค่าการตลาด จากลูกค้าที่เขากลับไปบ้านนะคะ 39,000 39,000 เมื่อกี้พี่อ้อยลดให้ลูกค้าไปนะคะคนละ90 บาทค่ะพี่อ้อยลดให้ลูกค้าไปคนละ90 บาทคูณ100 คนค่ะ เท่ากับ 9,000 ค่ะ เดือนนี้พี่อ้อยลดค่าโรงแรมให้ลูกค้า100คนไปคนละ90 บาทเท่ากับ 9,000 ที่พี่อ้อยเสียค่าส่วนลดไปค่ะแต่พี่อ้อยนะคะได้ลูกค้าเป็นสินทรัพย์ของตัวเองกลับไปบ้านนะคะลูกค้าซื้อคนละ100แต้มกะปิน้ำปลายาสีฟันแชมพูอะไรของเขาไม่รู้เราไม่รู้เรื่องเลยค่ะโรงแรมได้ค่าการตลาดจากการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชันใช้นะคะ 39,000 จากคนละ100นี่ค่ะคือสิทธิประโยชน์ของสถานบริการที่เข้ามาร่วมกับmoomall นะคะแล้วเดือนถัดไปล่ะลูกค้า100คนเขาก็ต้องซื้อเหมือนเดิมอ่ะเธอ เขาก็ต้องซื้อข้าวสารอาหารแห้งเขาก็ต้องเข้าร้านคาแคร์เขาก็ต้องเข้าร้านนวดเขาก็ไปใช้ชีวิตประจำวันของเขาต่อ เดือนถัดไปลูกค้าคนนี้ซื้อ 20 แต้ม คนนี้100 แต้ม คนนี้แบบ 500 แต้ม คนนี้1,000 แต้ม แต้มทั้งหมดค่ะ ขึ้นมาหาเจ้าของโรงแรมค่ะ เผลอๆรายได้ของคุณค่ะ ลูกค้า 100 คนกลายเป็นสินทรัพย์โดยอัตโนมัติ นี่คือสุดยอดธุรกิจที่ไม่มีที่ไหนอีกแล้วในประเทศนี้ในโลกนี้ ถ้าใครเข้าไม่เข้าเอาร้านเข้ามาทำmoomallนะ ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วค่ะ นี่ค่ะ คือข่าวดีของธุรกิจงานบริการค่ะ ที่คุณยอดขายตกที่ลูกค้าคุณหาย เข้ามาร่วมค่ะmoomallค่ะ ทางรอดของคุณอีกหนึ่งช่องทางนะคะ แล้วร้านค้าจะต้องเสียอะไรไหมนะคะ ร้านค้าแค่แบ่ง GP ค่ะ ให้กับmoomallค่ะ ตกลงกันเองค่ะ moomallขอ GP ส่วนแบ่งการตลาดนะคะสำหรับงานบริการนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 10% ถึง 40% แล้วแต่ว่าคุณจะให้เท่าไหร่ ถ้าคุณให้ 10% ราคาห้อง 1,000 นะคะ ให้ค่าการตลาดของmoomallไป 100 บาทอย่างเงี้ย และส่วนที่เหลือค่ะ รายได้ที่มันจะไหลกลับคืนค่ะ นี่คือส่วนเล็กๆ น้อยๆ ที่มาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้ามาเรียนรู้ ธุรกิจmoomallแบบเจาะลึกถึงแก่นนะ คุณจะเห็นโอกาสทางช่องทางธุรกิจอีกเยอะแยะมากมายค่ะ นี่คือแค่ธุรกิจบริการนะคะ ยังไม่รวมถึง Placer ที่เขาสมัครเข้ามา แล้วเขาออกไปประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน ให้ผู้คนสมัครเป็น user ซื้อกินซื้อใช้ สมัครเป็น Placer เพื่อทำธุรกิจนะคะ รายได้มหาศาลมากค่ะ แล้วหลังจากที่แอปพลิเคชันเปิดตัวนะคะ ทุกคนจะเห็นลูกเล่นในแอปพลิเคชันเยอะมาก มันว้าวกว่านี้มากค่ะ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ช่องทางอีกหนึ่งรายได้ของคุณค่ะนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วเจ้าของกิจการนะคะ หากว่าสนใจนะ ติดต่อนะ คนที่เขาเป็นรุ่น pioneer รุ่นแรกนะคะ ที่เขาศึกษาธุรกิจmoomallแล้วถามเขาซิว่าเนี่ยพี่มีธุรกิจของพี่อยู่ พี่เป็นร้าน car care ล้างรถชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดมาก มีลูกค้าเยอะมาก พี่อยากจะเอาร้านพี่เข้าร่วม พี่ทำธุรกิจร้านสปาอยู่ พี่อยากจะเอาเข้าร่วมต้องทำยังไงเหรอ มันมีเงื่อนไขแบบไหนเหรอเนี่ย เข้าไปถามค่ะ เข้าไปถามค่ะ นี่คืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่จะทำให้เจ้าของธุรกิจงานบริการต่างๆนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น ยังไม่รวมกับเจ้าของแบรนด์นะ <laughs> อันนี้เอาแค่งานบริการก่อนนะ เจ้าของแบรนด์ใครที่เป็นผู้ผลิตสินค้าเองนะคะ moomallก็ยินดีเปิดรับนะคะ เอามาเข้าร่วมได้นะ แต่วันนี้พูดถึงแค่งานบริการก่อน แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว เฉพาะเจ้าของบริการได้แบบนี้นะคะ แต่คนที่เป็น placer นะคะ คนที่ดูแลเจ้าของกิจการต่างๆนะคะ คุณได้อะไรนะคะ อุบไว้ก่อนไม่บอก เข้ามาสมัคร จองรหัสกับmoomallค่ะ แล้วคุณจะเห็นช่องทางการสร้างรายได้ที่โคตรว้าวในmoomallมากเลยค่ะ ใครไม่ศึกษาช่วงวินาทีนี้นะ คือแบบมันตกขบวนมากเลยอะเธอมันตกเทรนด์มากเลยอะ <laughs> อ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะ คะหมดแล้วนะคะวันนี้มาบอกข่าวดีกับเจ้าของกิจการนะใครที่มีเป็นเจ้าของกิจการอยู่นะคะสนใจอยากจะเข้าร่วมนะคะอยากจะเข้าร่วมนะมาถามได้เลยนะคะเนี่ยมีหลายๆคนที่เขาทำรุ่นบุกเบิกนะคะที่เขาเรียนรู้ที่เขาศึกษาเชิงลึกกับงานเนี้ยมา2เดือน3เดือนแล้วนะคะคุณก็ไปถามข้อมูลกับเขานะคะมีหลายคนเนี่ยที่ใส่อยู่นะน้องอะไรอ่ะคิดดีทำดีนะคะที่รักเพราะรักเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะคะลองไปถามเขาดูมีใครอีกบ้างเดี๋ยวพี่อ้อยดูคอมเมนต์แป๊บนึง มีใครอีกบ้างนะคะคุณจีรพันธ์อยากได้เอกสารแนะนำร้านค้าค่ะทัก inbox ส่วนตัวพี่อ้อยมานะคะ น้องที่รักเพราะรักบอกว่าหนูอยู่เชียงใหม่ทำmoomallนะคะใครอยู่เชียงใหม่ลองไปปรึกษาน้องเขานะ มีใครอีก ขอดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะคะ โหคอมเมนต์ไหลเร็วมาก <laughs> อ่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งข่าวดีเนาะ อีกหนึ่งข่าวดีในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะใครมีร้านค้ามีอะไรก็เข้าไปนะคะธุรกิจร้านค้าที่เชียงใหม่ตอนนี้นะคะเท่าที่รู้นะก็มีดีลร้านค้าเข้านะคะใครที่อยู่เชียงใหม่เนาะน่าจะเกือบเป็นร้อยร้อยร้านค้าแล้วนะคะแล้วก็ เวลาส่งข้อมูลเข้าmoomallนะคะเขาก็จะมีเกณฑ์ในการพิจารณาร้านค้านะพอเราผ่านแล้วนะคะก็จะเป็นเราก็ต้องไปคุยกับmoomallนะที่ระบบหลังบ้านเชื่อมระบบกันนะคะ มีเงื่อนไขอีก 2-3 ข้อนะคะมาศึกษากันจ้ะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะแนะนำข่าวดีสำหรับสถานบริการผู้ประกอบการต่างๆนะคะอยากเอาร้านเข้าร่วมกับmoomallก็ทักนะคะคนที่เขาทำเนี่ยคุณสุนิสามาแล้วบอกว่าอยู่ระยองจันทบุรีชลบุรีนะคะใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็ทักไปได้นะคะคุณสุนิสานะคะย้อยดูไม่ทันนะ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อน ถ้าอยู่สุโขทัยแล้วทักน้องแหม่มไปนะคะน้องบึงกาฬน้องคิดดีนะคะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะใครอยู่แถวบึงกาฬนะมีธุรกิจงานบริการต่างๆอยากเข้าร่วมกับmoomallก็ทักน้องเข้าไปนะคะส่วนใครที่อยากจะขอข้อมูลนะฉะเชิงเทรานะคะทักจุฬาลักษณ์ดุษฎีไปได้จ้ะ มีใครอีก เชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงน้องอะไรเอ่ยน้องที่รักเพราะรักโอเคนะคะบุรีรัมย์ทักน้องไมค์ไปได้ค่ะ คุณอรัญญา อยู่ที่ไหนคะเนี่ยจังหวัดไหนเอ่ยใส่จังหวัดด้วยนะคะ คุณธีรพลไม่ใช่พิธีนะคะใครอยู่จังหวัดเชียงใหม่ทักพิธีได้นะคะเจ้าของธุรกิจบริการต่างๆนะไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเล่าข่าวดีให้กับสถานบริการต่างๆนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ